ไฮ ไฮ ปะ เด็ดถืออะเนาะ อร่อยไหม พิมพ์กูเอาช็อตนี้ลงนะฝนตกนี่เลยหูเอื้อ หืมซาวอลังการพอๆกับไก่เลย
สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือ vlog แรกของดิฉันขออนุญาตเปิด vlog ด้วยตีห้ากับคู่รักที่หวานที่สุดในโลกนั่นคือพ่อแม่ของดิฉันเองค่ะทุกคน แล้วคือใส่ชุดคู่กันมาด้วยนะ ตอนนี้ถึงสนามบินเทาหยวนที่ taiwan แล้วทุกคนก็คือหลังจากถึงสนามบินเนี่ยก็คือเดินตามป้าย เอ็ม อาร์ ที เพื่อที่ไป เอ็ม อาร์ ที แล้วนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปที่สถานีไทเป Main Station นั่นเองค่ะทุกคนแล้วอยากบอกว่าวิธีการซื้อตั๋ว so easy ค่ะทุกคนเพราะว่าตู้ด้านขวาสีม่วงนี้ที่เราจะซื้อมีภาษาไทยค่ะทุกคนแล้วก็คือหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็คือไปกดเลือกได้เลยว่าจะลงที่ไหนจำนวนกี่คนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะคำนวณเงินมาให้แล้วเราก็ใส่ธนบัตรลงไปค่ะซึ่งที่ตู้เนี่ยมันจะบอกอยู่ว่ามันจะรับแค่แบงค์ร้อยสองร้อยห้าร้อยเท่านั้นแต่ดิฉันก็คือไม่ดูตามมาตาเรืออะไรเลยก็คือยืนยัดแบงค์พันอยู่อย่างนั้นแหละค่ะทุกคน
ใส่เงินตรงนี้นี่ใช่
โอเคซื้อไม่ได้ก็ไปซื้อที่เคาน์เตอร์ค่ะทุกคนแล้วก็คือได้ชิปมาแล้วนะคะทุกคนก็คือเดินตามป้ายหมายเลขสองไปสถานีไทเปแล้วหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็คือรอรถไฟฟ้ากันสักนิดนึงแล้วรถไฟฟ้าที่จะเข้าเมืองไทเปนะคะทุกคนมันก็จะมีสองสายสายสีฟ้ากับสายสีม่วงซึ่งสายสีฟ้าเนี่ยไปได้เหมือนกันแต่ดิฉันเนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะคะทุกคนเพราะว่าสายสีฟ้าเนี่ยมันจะจอดทุกป้ายทุกสถานีก็จะใช้เวลานานมากกว่าแต่ถ้าสายสีม่วงเนี่ยก็คือสามป้ายถึงสถานีนั่นเองค่ะ
ฝนตกค่ะทุกคน ฝนตก
และแน่นอนค่ะทุกคนต้องเดินฝ่าฝนไปโรงแรมด้วยความหิวถ้าถามว่าหิวแค่ไหนแกดูน้องฉันค่ะทุกคน
โอ้ยเห็นมึงเต็มๆเลยอ่ะ พิมพ์กูเอาช็อตนี้ลงนะ
เอาโอเคทุกคนมารีวิวห้องกันดีกว่าค่ะทุกคนก็คือตัวห้องเนี่ยมันจะแคบสักนิดนึงแล้วก็จะเป็นเตียง king size แล้วก็อยากบอกว่าห้องน้ำใหญ่กว่าเตียงอีกค่ะทุกคนแต่โดยรวมก็คือสวยสะอาดคุ้มราคามากค่ะหลังจากเก็บของเสร็จแล้วเรียบร้อยใช้เวลาเพียงห้านาทีความหิวของเราก็ทำให้เราเดินมาย่าน Ximenting อย่างรวดเร็วค่ะทุกคนและปกติมา taiwan ก็ต้องกินชานมไข่มุกใช่ไหมทุกคนแต่มันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนั่นก็คือหม่าล่านั่นเองค่ะวันนี้เราเลยมาลองกินที่ร้านซินหม่าล่าที่ใครมา taiwan ก็ต้องได้ลองกินเพราะมีเนื้อสัตว์เกรดพรีเมียมมากมายและลายน้ำจิ้มที่โหดเอาเรื่องและที่สำคัญมีน้ำจิ้มพันท้ายด้วยค่ะทุกคนและนอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มมากมายให้เราเลือกสรรนะคะทุกคนทั้งน้ำอัดลมไมลงไมโลชาร้อนชาเย็นและก็เบียร์ด้วยค่ะทุกคนและที่สำคัญมีฮาเกนดาสแบบไม่อั้นค่ะทุกคน แล้วซุปที่เราสั่งมาในวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นซุปไก่กับซุปหม่าล่านั่นเอง เพราะว่าแม่เราเนี่ยกินแล้วรู้สึกแบบว่าเออก็พอได้กินได้อร่อยดีนะทุกคนแต่ส่วนตัวเราก็คือเฉยๆไม่ค่อยจอยเท่าไหร่แต่โดยรวมก็คืออร่อยดีค่ะ และที่ต่อมาที่เราไปนะคะ ทุกคนนั่นก็คือวัดหลงซานนั่นเองบอกเลยว่าไม่มาถือว่ามาไม่ถึง เพราะว่าวันนี้เราจะมาไหว้ผู้เฒ่าจันทรากันค่ะทุกคน แล้วก็คือวิธีการเข้าศาลเจ้านะคะ ทุกคนก็คือเข้าขวาออกซ้ายเข้าขวาทางด้านที่มีน้ำตกนะคะ ทุกคนเข้าไปสามารถไปไหว้ได้เลย แล้วถ้าถามถึงวิธีการไหว้เดี๋ยวดิฉันจะแปะลิงก์ของผู้ที่มีความรู้ไว้ด้านล่างแล้วกันค่ะ แล้วใช่ค่ะทุกคนหลังจากที่ฉันไหว้เจ้าอย่างตั้งใจแล้ว ดิฉันก็ไหว้ผู้เฒ่าจันทราอย่างตั้งใจเพื่อขอแฟนในอนาคตอย่างมุ่งมั่นเหมือนกันค่ะทุกคน และปิดท้ายที่วัดหลงซานอย่างสวยงามด้วยการที่เช่าเครื่องรางนั่นเองค่ะทุกคน อรุณสวัสดิ์ สิบโมงเช้าค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ มาหาอาหารเช้ากินใกล้ๆที่พักกัน ซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้เดินมาจากการสุ่มเห็นคนร้านนี้เยอะก็เลยเดินเข้ามาค่ะทุกคน ซึ่งร้านนี้ที่เราเดินมานะคะ ทุกคนมันจะขายอาหารเช้าหลากหลายเมนูเลยเว้ยทุกคน แต่ที่เราสั่งมาเนี่ยก็จะมีโรตีห่อไข่เกี๊ยวซ่านักเก็ตไชเท้าทอด hash brown แซนด์วิชแฮมชีสชานมไมโล บอกเลยว่าร้านนี้อร่อยร้อยเต็มสิบค่ะทุกคน กินเสร็จก็มาต่อกันที่หอรำลึกเจียงไคเชกค่ะทุกคนบอกเลยว่าไม่ได้มารำลึกประวัติศาสตร์แต่อย่างใดแต่วันนี้เรามาตามหาชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลกกันค่ะ แต่แท็กซี่พามาส่งนู่นหลังเจียงไคเชกเดินจนขาลากก็มาถึงหน้าหอรำลึกเจียงไคเชกจนได้ค่ะ แต่พอหันซ้ายไปเนี่ยก็จะเจอสิ่งที่เราตามหา นั่นก็คือชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลกนั่นเองค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ใต้ตึก National Concert Hall สอง นะคะทุกคนพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องรอคิวกันสักนิดนึง แต่ระหว่างรอเนี่ยเขาก็จะให้ใบเมนูมาติ๊กว่าเราอยากได้อะไร ซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยมีมากมายหลากหลายเมนูเลยเว้ยทุกคน
แล้วแม่จะเอาอะไรแม่มาดูก่อนดิ เลือกไม่ถูกอ่ะ
สุดท้ายก็ได้ชานม original มา สาม แก้วกับชานมมะลิอีกหนึ่งค่ะทุกคน ชานมมาแล้วหม่าล่ามาแล้วแล้วเสี่ยวหลงเปามาหรือยังคะ บอกเลยว่าตามมาติดๆแบบไม่ได้พักหายใจ แม่บอกว่าร้านนี้ดังใน TikTok ต้องมาต้องกิน โอเค ตามมาจัดไปค่ะทุกคน และขอบอกเลยว่าร้านนี้เมนูจีนล้วนจิ้มรูปยังสั่งผิดแปลแล้วยังสั่งผิดแต่ว่าปล่อยจอยได้ เพราะว่าร้านนี้พูดไทยได้นิดหน่อยค่ะ ส่วนอาหารที่ฉันสั่งมานะคะ ทุกคนก็จะมีจีบกุ้งเสี่ยวหลงเปาหมูแล้วก็ซุปไก่ตอนแรกซุปไก่เนี่ยไม่ได้อยู่ในหัวเลยเว้ยทุกคนแต่ทางร้านเขาพูดขึ้นมาว่าอร่อยฉันก็เลยสั่งตามมาบอกเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังเลยค่ะทุกคน ต่อมามาดูวิวกันที่ตึกที่เคยสูงที่สุดในโลกนั่นก็คือ Taipei หนึ่งศูนย์หนึ่งนั่นเองค่ะทุกคน แล้วคือตอนแรกบ้าน Food Fighter อย่างเรานะคะกะจะมาหาของกินแถวนี้แหละแต่ไม่ได้กะจะมาดูวิว แต่ทีเนี้ยร้านมันยังไม่เปิดก็เลยโอเคมาต่อแถวซื้อบัตรรอดูวิวข้างบนก็ได้ค่ะทุกคน และด้วยความที่พวกเรามาแค่แกล้งๆดู พวกเราก็เลยซื้อบัตรทั่วไป หกร้อย taiwan นั่นเองค่ะ
Thank you.
แล้วพอซื้อตั๋วเสร็จนะคะ ทุกคนก็เลี้ยวซ้ายตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงก็จะเจอแถวยาวๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยเข้าแถวรอเพื่อที่จะตรวจบัตรแล้วก็ขึ้นไปดูวิวด้านบนนั่นเองค่ะ
ไปยังวะ กั้นหายใจเลย ว้าที่แบบว้าข้างบนข้างบน หูเอื้อ ว้า หูเอื้อ หูอื้อไม่ไหวแล้ว ว้า
โอเคค่ะทุกคนถึงด้านบนเรียบร้อยด้วยการหูอื้อกับหูวิงนิดนึงเพราะว่าตัวลิฟต์เนี่ยมันขึ้นเร็วมากเราก็เลยเหมือนปรับตัวไม่ทันหูก็เลยอื้อไปแป๊บนึงค่ะทุกคนแล้วพอขึ้นมานะคะเราก็ได้ดูวิวของ taiwan ทางด้านฝั่งเมืองแล้วก็ด้านฝั่งแบบว่าภูเขาอะไรเงี้ยทุกคนบอกเลยว่าวันนี้ฟ้าฝนเป็นใจแบบว่าสว่างแจ่มแจ้งมากค่ะทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็แวะดูลูกตุ้มที่ถ่วงตึกนี้กันสักนิดนึงแล้วขึ้นไปช้อปปิ้งด้านบนอีกสักนิดหน่อยแล้วแวะถ่ายรูปหน้ากระจกกับพ่อแม่น้องอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วตีรถกลับไปที่ Ximenting เพื่อไปหาอะไรกินกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่ที่ย่าน Ximenting แล้วเรียบร้อย ตอนแรกจะเดินเข้าไปในตลาดแล้วเว้ยทุกคน แต่ทีเนี้ยตาเหลือบไปเห็นน้องหมาไซบีเรียนสามตัวกำลังเดินสวนข้ามถนนไป ใจฉันก็สั่งว่าเดินตามไปเดินตามไปเดินตามไปสรุป เดินตามมาอีกฝั่งเฉยเลยเว้ยทุกคน โอเคไหนๆก็เดินมาแล้วก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราถ่ายกับตึกนี้แล้วกันเป็น feel แบบว่าเราเดินกับแม่สองคนผ่านกล้องไป
ยังเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่
สรุปเผลอปรับไปเลนส์วายเห็นหมดตั้งแต่ต้นยันจบเลยค่ะทุกคน มาเริ่มกันที่บะหมี่อาจงค่ะทุกคนแม่บอกว่าร้านนี้ดังใน Tiktok มากต้องมากินให้ได้ ฉันเนี่ยก็ไม่เคยขาดอะไรแม่ได้อยู่แล้วก็จัดไปสองถ้วยจุกๆค่ะทุกคน ซึ่งหน้าตาตัวเส้นเนี่ยดิฉันคิดว่าคล้ายเห็ดเข็มทองไว้ทุกคน แต่ทีเนี้ยมันไม่กรึบไม่เหนียวและไม่ติดฟันเท่าแต่รสชาติเนี่ยเข้มๆนัวๆกินเพลินๆโดยรวมใช้ได้อร่อยค่ะทุกคน มาในส่วนร้านต่อมาเรามาตามคำแนะนำของแม่ที่แม่ตามคำแนะนำใน Tiktok มาอีกเช่นเคยค่ะทุกคน ซึ่งร้านนี้ก็คือร้านไก่ทอดอันใหญ่เท่าหน้าหรือไก่ทอดฮอสตานั่นเองค่ะ แล้วคือร้านนี้คนเยอะมากนะคะทุกคนแต่ว่ารอคิวไม่นานเลยรอแป๊บหนึ่งเฮียแกเนี่ยก็จะเรียกเราไปที่เคาน์เตอร์ แล้วเฮียแกก็ถามว่าเอาเผ็ดไหมหนู ถ้าบอกว่าเผ็ดค่ะเขาก็จะโรยผง spicy ให้แล้วก็รับกลับไปได้เลยค่ะ แล้วก็คือไก่ใหญ่จริงเว้ยทุกคนแล้วตัวผง spicy ที่เขาโรยมาเนี่ยมันจะมีความเผ็ดแบบจีนอะแต่มันไม่ใช่หม่าล่านะทุกคนมันจะมีความแบบจีนๆสักนิดนึงแต่โดยรวมเรารู้สึกว่าอร่อยดีค่ะทุกคน และมีคนเคยกล่าวไว้ว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพรฉันเลยมาตบมื้อสุดท้ายของวันด้วยบิงซูนั่นเองค่ะ และขอบอกเลยว่าเมนูร้านนี้มีหลายอย่างส่วนตัวดิฉันสั่งเงาะกับมะม่วงไปค่ะทุกคน โอเคมาในส่วนของรสชาติกันค่ะทุกคนเงาะเนี่ยคล้ายเงาะกระป๋องบ้านเรากินเยอะแสบคอแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะมะม่วงของเรามาในสูตรหวานน้อยหวานน้อยและไม่หวานเลยนะ และก่อนกลับที่พักก็แวะซื้อเบอร์เคนสักนิดนึงเพราะว่าที่นี่ราคาถูกมากทุกคนอ๋อแล้วก็แวะเซเว่นซื้อ Easy Card เพราะว่าพรุ่งนี้จะไป jiufen กันค่ะ วันสุดท้ายแบบนี้มาอยู่กันที่หมู่บ้าน jiufen กันค่ะทุกคน เพราะว่าหมู่บ้าน jiufen นอกจากที่จะมีของกินเยอะแยะมากมายแล้ว feel บรรยากาศยังดีอีกด้วยค่ะทุกคน แล้ววันที่เลือกมานะทุกคนดิฉันน่ะเลือกวันมาเป็นวันธรรมดาเว้ยก็คิดว่าคนมันจะน้อยที่ไหนได้คนเยอะไม่แพ้ร้านที่เปิดเลยเว้ยทุกคน มาประเดิมกันที่ร้านแรกแม่เดินดุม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 เข้ามาคิดว่าแม่ search มาแล้วว่าอร่อย แต่ที่ไหนได้แม่บอกไม่ใช่เห็นคนเยอะเลยเดินตามเข้ามา และเพราะเดินตามเข้ามาเลยไม่รู้ว่าต้องสั่งอะไรเลยชี้เมนูแนะนำไปทั้งหมดอย่างละหนึ่งค่ะทุกคน แล้วก็คือเพราะว่าร้านนี้คนมันเยอะใช่ไหมเราเลยต้องนั่งร่วมโต๊ะกับคนอื่นด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ต้องมีการจ่ายเงินก่อนที่จะไปนั่งกินข้างในด้วยค่ะ
Buy one five, buy one five. Hello，顶瓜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 买哦，豆腐豆腐
เต้าหู้ไม่เอา
豆腐买哦。哈，热心哈。
โอ้ยเก่งจัง
และเมนูแนะนำไม่เคยทำให้เราผิดหวังค่ะทุกคน เพราะว่าอร่อยทุกเมนูเลยเว้ยทุกคน โดยเฉพาะหมี่เราชอบมากร้อยเต็มร้อยเลยค่ะทุกคน และแน่นอนตามรอยตอกตอกของแม่ดิฉันหนึ่งในนั้นต้องมีไอติมถั่วตัดผักชีเว้ยทุกคน แม่ฉันน่ะอยากลองกินมาก อยากรู้ว่าไอติมมันจะเข้ากับผักชีจริงๆเหรอวะ แต่ตอนสุดท้ายที่เขาถามว่าเอาผักชีไหมคะ แม่ฉันตอบว่าอ๋อไม่เอาค่ะ แล้ววันที่เราไปนะคะทุกคนไร้เมฆฝนไร้หมอกควันแสงแดดจ้าบรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะทุกคน โอเคทุกคนเสพบรรยากาศพอเป็นพิธีเราไปหาของกินกันต่อดีกว่าค่ะทุกคน ร้านที่เรามานั่นก็คือร้านน้ำชาอเหมยนั่นเองค่ะทุกคนบอกเลยว่าร้านน้ำชานี้นะคะ เป็นร้านน้ำชาโคมแดงที่เป็นจุดเช็คอินของ jiufen เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าใครไปใครมาเนี่ยก็ต้องมาร้านน้ำชานี้เพื่อเช็คอินถ่ายรูปนั่นเองค่ะ แล้วก็คือได้สั่งน้ำแค่สามแก้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าต้องรีบกลับอีกที่หนึ่งจะปิดแล้วต้องทำเวลากันสักนิดหนึ่งแล้วก็ในส่วนขากลับนะคะ ก็เหมือนขามาเลยก็คือนั่งรถบัสกลับนั่นเองบอกเลยว่ามันเป็นรถบัสที่เป็นเวอร์ชันเฮลิคอปเตอร์ค่ะทุกคน แล้วพอหลับไปตื่นนึงก็ใกล้ถึงที่หมายแล้วค่ะทุกคนที่ที่เราจะไปนั่นก็คือตลาดปลาไทเปนั่นเองค่ะ มาในส่วนของตลาดปลาไทเปกันค่ะทุกคนก็คือตอนเราไปเนี่ยมันใกล้จะปิดแล้วเราเลยรีบเดินซื้อข้าวซื้อของที่เราอยากกินแล้วก็เอาไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์แล้วก็ออกไปกินด้านนอกค่ะทุกคน แต่ข้อควรระวังในการจ่ายเงินนะคะ ทุกคนที่นี่เขารับแต่เงินสดเท่านั้นเด้อแล้วนี่ก็คืออาหารทั้งหมดที่พวกเราซื้อมานะคะ ทุกคนก็คืองงมากมันมีโซนข้าวแกงตรงไหนก็ไม่รู้พ่อแม่ไปซื้อมาได้ยังไงฉันก็แบบแอบงงนิดนึงแล้วก็คือคุณภาพอาหารทุกอย่างอร่อยสดสะอาดมากเลยค่ะทุกคน
กินไปสามรอบแล้วไม่ได้กินสักที
วันนี้ไม่ค่อยมีคนมาด้วยนะเซลล์
อืมอร่อยอ่ะ
นี่นี่เท่าไหร่ห้าร้อยสี่สิบใช่ไหม
ไม่แพงนะ
เอ้า
เขามากับน้องสาว
พอเขาถ่ายคลิปอะ
แล้วก็แม่เขา
เอา
อืม
คือเป็นยังไงบ้างยังไม่รู้เลย
จิบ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 เฮ้ย
อันนี้มีข้าวไหม
พูดไม่เอาไม่
ขอกินได้หรือเปล่า
และคลิปนี้ก็คือ vlog แรกของเราที่ taiwan และเป็น vlog แรกที่เราเอาลง YouTube ไว้ทุกคน ก็คือถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไง สามารถเม้นติชมกันได้ด้านล่างนะคะ หรือถ้าใครชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราได้สำหรับวันนี้ AG-JING ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ AG-JING ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย